สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ช่อง107ย่านน้ำนะครับ RC ก็วันนี้นะครับเรามาเปิดตัวนะครับ งานของเรานะครับ เป็นงานที่จะต้องเดินทาง ไปต่างจังหวัดนะครับ1เดือนเต็มนะครับ1เดือนเต็ม ตอนนี้มารอรับ จะเรียกว่าลูกค้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า เพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสนิทกันมากนะครับ สนิทกันเพราะว่าเราเคย เดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็เวลาเขามาเมืองไทยนะครับ ปีหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แต่ว่าด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เขาก็ไม่ได้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ คราวนี้ เขาได้เดินทางมาแล้ว แล้วก็ เราจะเดินทางไปกับเขาเราจะอยู่กับเขา นะครับ1เดือนเต็มนะครับ1เดือนเต็มวันนี้เรามารับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็บรรยากาศก็ยังเงียบๆอยู่นะครับสุวรรณภูมิยังดูเงียบๆอยู่ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารับเขาแล้วเราจะไปไหนบ้างนะครับ แล้วจะไป ภาคไหนเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะครับนี่ครับ รถ Toyota Commuter หัวจรวดหลังคาสูงเก่าๆนะครับ เปิดทริปนะครับคันนี้นะครับ ไปมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกครับไม่ได้ไปมานานมากแล้วนะครับส่วนจังหวัดสุรินทร์งานนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ พอมีโควิดก็ ไม่ได้ไปมา เดี๋ยวเรา จะเดินทางกันด้วยรถ หัวจรวดเก่าๆคันนี้นะฮะ นะครับผมจะไปไหนบ้างก็เดี๋ยวมาว่ากันครับเดี๋ยวเรากำลัง จะเข้าไปรับนะครับ แจ้งมาว่าบริเวณ ประตูที่4นะครับประตูที่4ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ ไม่ได้เจอกัน3 ปีกว่าๆนะครับ เกือบ4 ปี ประตูที่4ประตูที่4ยังนะครับยังมองไม่เห็น มาแล้วครับเห็นนู่น เดินมาไกลๆเดินมาแล้วครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับว้าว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  ลืม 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 ปล่อยแล้วมันไม่เบรก สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากรับที่สนามบินแล้วนะครับ ออกมาก็มาแวะทานอาหารนะครับ เลคเฮาส์นัว ก็อยู่ตรง เลียบ ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ บริเวณ ด้านหลังเขาเรียกอะไรจากอยู่เส้นระหว่างอ่อนนุชนะฮะไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า
Wow.
ครับหลังจากเรารับประทานอาหารแล้วนะครับ ก็ เริ่มโพเพแล้วนะครับ ก็มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับของร้านอาหาร Lake House นะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนจะชื่อ Lake House นัวแต่ตอนตั้งแต่หลังโควิดมานี้ก็เปลี่ยนเป็น Lake House นะครับ ครับผมก็เนี่ยฮะสถานที่กว้างขวางมีห้องคาราโอเกะด้วยนะครับ แล้วก็มีโซนในเรื่องของดนตรีสดที่จะเล่นประมาณ 2 ครั้ง 2 รอบนะครับ เป็นโฟล์กซอง ห้องน้ำนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำก็โอเคครับสะอาดสะอ้านดีนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ จะเห็นโซนของด้าน คาราโอเกะนะครับ เป็นหลังๆนะฮะเป็นห้องเป็นหลัง มีประมาณ 5-6 หลังนะครับ ฝนมามืดเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วเราก็ออกเดินทางนะครับไป หลังจากกินข้าวแล้วนะครับทานข้าวเรียบร้อย ก็ มุ่งหน้าตรงไปนะครับเดอะไทรีสอร์ท บางแสนบีชนะครับ หลังจากเราใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับ จนมาถึง ตัว จังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาสู่ถนนข้าวหลามนะครับ ซึ่งจะมุ่งหน้าตรงไปที่ ชายหาดบางแสนนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดบางแสนแล้วนะครับครับผมเลี้ยวซ้ายมาก็จะเห็นเดอะไทรีสอร์ทอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เอ๊ะมาถึงแล้วนะครับหาดบางแสนเดอะไทรีสอร์ทที่พักของเราคืนนี้ ในขณะที่กำลังติดต่อ เช็คอินนะครับที่พักนะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับบริเวณล็อบบี้ของเดอะไทรีสอร์ทบางแสนบีชนะครับ ครับ ได้คีย์การ์ดมาแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ห้องพักนะครับ ที่ห้องพัก เราได้ห้องพักบริเวณชั้น3นะครับ ครับผม จากห้องพักนะครับก็นี่ครับมองเห็น ชายหาดบางแสน นะครับด้านหน้าโรงแรมนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าของโรงแรมนะครับ The Thai Resort นะครับ วันนี้คืนวันศุกร์ ก็หาดบางแสนก็คึกคักนะครับคึกคักพอประมาณ คนเยอะครับ ครับนี่ก็เป็นร้านอโลฮานะครับอโลฮาบีชคลับนะครับ บีชคาเฟ่ ครับผมก็อยู่ด้านหน้าของโรงแรมเดอะไทรีสอร์ทนะครับเดินออกมาจากโรงแรมก็เจอเลย บรรยากาศนะฮะหาดบางแสน ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศในห้องพักนะครับ ก็ <laughs> เมื่อกี้ตอนเข้ามาทีแรกไม่ได้รีวิวนะครับพอดีพักกับคุณพ่อของคุณล็อบนะครับก็เลย เกรงใจนะครับเลยไม่ได้รีวิวตอนแรกแต่ว่า อันนี้ลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาก็นี่ครับอย่างที่เห็น ห้องน้ำก็กว้างขวางใหญ่โตนะครับ สบายมากๆเลย นะครับบรรยากาศนะครับด้านนอกก็จะมีระเบียง